คุยเล่าเมาโรค สนับสนุนโดย เครื่องปรุงรสโซเดียมต่ำ Good Life ห่วงใยในทุกคำอร่อย เอ๊ะคุณหมอครับผมชักอยากรู้เรื่องคอเลสเตอรอลของตัวเองไม่รู้จะสูงแค่ไหน
อ๋อ
ช่วงนี้ทานอาหารทะเลบ่อยด้วยคุณหมอ
แหมดีมากเลยค่ะเนี่ยค่ะเป็นความคิดที่ดีมากจริงๆนะคะท่านผู้ชมคะคนคนไข้หลายคนเนี่ยคิดว่าตัวเองไม่อ้วนก็เลยไม่อยากไปเช็คคอเลสเตอรอลแต่จริงๆแล้วคอเลสเตอรอลเนี่ยนะคะคนอ้วนก็มีได้คนผอมก็สูงได้เหมือนกันคนอ้วนเหมือนกันอันนี้เป็นความคิดที่เยี่ยมมากเลยที่จะเช็คค่ะ
อืม อืม ครับผมแต่ว่าเราสองคนลืมสวัสดีคุณผู้ชม
โอ้ตายแล้วหมอไม่คุยสวัสดีกันท่านผู้ชมคะหมอก็คุยเลยนะเนี่ยอืม
<laughs> สวัสดีครับ ใช่ ผมก็ได้เวลามาพวกผมก็คุยกับคุณหมอเลยลืมสวัสดีคุณผู้ชมไป
ค่ะ
นะครับก็เนี่ยแหละครับคุณหมอก็คือผมก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันจะมากน้อยแค่ไหนคุณหมอเพราะฉะนั้นมันประมาทไม่ได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะคอเลสเตอรอลสูงนี่ประมาทไม่ได้เลยเพราะเขาเป็นสาเหตุของโรคได้หลายโรคค่ะ
อืมถ้าสมมุตินะครับ
ค่ะ
อธิบายแบบคนไม่รู้จักคำว่าคอเลสเตอรอลเลย
อืม ค่ะ
เราจะอธิบายว่าคอเลสเตอรอลนี่คืออะไรครับคุณหมอ
อืมค่ะจริงๆแล้วนะคะท่านผู้ชมเชฟเซนคะคอเลสเตอรอลก็คือไขมันชนิดหนึ่งในร่างกายเขาทำหน้าที่สองอย่าง
อืม
ข้อแรกให้พลังงานเป็นความอบอุ่นกับร่างกายนะคะ
อืม
อันที่สองก็คือว่าเป็นองค์ประกอบที่ใช้สร้างฮอร์โมน
ครับผม
และวิตามินบางชนิดเช่นวิตามินดีเพราะฉะนั้นถามเขาว่าเขามีประโยชน์ไหมมีพวกเรามักจะได้ยินแต่ว่ามีเยอะๆแล้วไม่ดีมีโทษแต่จริงๆแล้วเขามีประโยชน์ด้วยค่ะ
อืม อืมเอ๊ะแล้วอย่างคอเลสเตอรอลนี่เขามีแบ่งเป็นชนิดชนิดไหมครับคุณหมอ
ค่ะ อ๋อ เนี่ยค่ะจริงๆแล้วคอเลสเตอรอลมีสองชนิดนะคะท่านผู้ชมเชฟเซนคะชนิดที่หนึ่งเขาเรียกว่าคอเลสเตอรอลชนิดดี
อืม อืม
ภาษาอังกฤษเรียกว่า เอช ดี แอล คอเลสเตอรอลตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่คล้ายๆหมอจะชอบบอกคนไข้เสมอว่าคล้ายๆน้ำมันหล่อลื่นป้องกันการอุดตันของเส้นเลือดนะคะจะช่วยลดโอกาสอุดตันของเส้นเลือดทั้งหลายมันจะอยู่ในเรื่องของเอ่อน้ำมันปลาแล้วก็ถ้าเราออกกำลังกายก็จะเพิ่ม
อืม อืม
เอช ดี แอล คอเลสเตอรอลได้ส่วนตัวไม่ดีตัวผู้ร้ายคือ แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลนะคะตัวนี้ถือเป็นคอเลสเตอรอลที่เป็นผู้ร้ายจะทำให้หลอดเลือดนั้นแข็งตัวและเกิดภาวะโรคหลอดเลือดตีบได้ค่ะจะเป็นสองกรณีค่ะ
อืม อืม เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าสุขภาพเราจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับสองตัวนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็คอเลสเตอรอลนี่ก็แสดงว่ามีผลต่อสุขภาพร่างกายของเราด้วยสิครับ
จริงค่ะก็อย่างที่เรียนคือถ้าเรามีคอเลสเตอรอลตัวดีเยอะเส้นเลือดเราก็จะไม่ตีบไม่ตัน
อืมครับผม
นะคะร่างกายเราก็แข็งแรงอวัยวะต่างๆนั้นก็ไปตามอายุเราไม่ได้ล่วงหน้าหรือว่าไปแล้วนะคะเลือดไม่พอนะคะอวัยวะไปแล้วเจ็ดสิบแล้วอายุเราเพิ่งห้าสิบแต่ถ้าเรามี
อืม ครับ
แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลเยอะมันทำให้เส้นเลือดแข็งตัว
อืม
เลือดไปถึงอวัยวะปลายทางนั้นไม่พอ อวัยวะต่างๆก็จะทำงานไม่ดี เกิดภาวะเรื่องของอัมพาตอัมพฤกษ์ถ้ามันไปตีบที่สมอง หัวใจมีเส้นเลือดตีบ กล้ามเนื้อหัวใจตาย หรือแม้กระทั่งบางคนก็จะมีภาวะของเลือดไปเลี้ยงปลายขาไม่พอ ก็จะเกิดเป็นภาวะเขียวตรงบริเวณปลายมือปลายเท้าได้ค่ะ
อืม ครับผม ครับอย่างตอนต้นที่ผมบอกว่าเอ๊ะผมชักอยากจะรู้ระดับคอเลสเตอรอลของตัวเองแล้วครับคุณหมอเราจะทราบได้ยังไงครับเราจะเช็คจะตรวจได้ยังไง
ค่ะ อืมอันนี้ต้องตรวจเลือดค่ะเชฟเซนนะคะ
อ๋อ
หมอจะแนะนำว่าท่านผู้ชมหรือว่าเชฟเซนที่อยากจะไปตรวจเลือด ข้อที่หนึ่งอดอาหาร
อืม
จริงๆแล้วทฤษฎีที่ถูกต้องต้อง สิบสอง ชั่วโมง
อืม
แต่สามารถทานน้ำเปล่าๆได้นะคะ แล้วก็ไปถึงเจาะก็จะตรวจ เวลาที่เราตรวจเนี่ยเราจะตรวจหนึ่งคอเลสเตอรอลรวมนะคะ อันที่สองดูไขมันตัวดีกับไขมันตัวไม่ดี
อืม
การวินิจฉัยว่าเป็นภาวะคอเลสเตอรอลสูงนั้นเราจะดูจากหนึ่งคอเลสเตอรอลรวมมากกว่า สองร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ หรืออันที่สองไขมันตัวดี
ครับ
นะคะน้อยกว่า สี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ หรืออันที่สามไขมันตัวร้ายที่เรียกว่า แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ จึงจะถือว่าเป็นภาวะของคอเลสเตอรอลสูงค่ะ
อืม อืม เพราะฉะนั้นก็สำคัญเหมือนกันนะครับเราไม่ควรจะประมาทควรจะเช็คใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าผมเห็นบางคนที่เมื่อก่อนผมมีความคิดว่าคนที่มีระดับคอเลสเตอรอลสูงๆเนี่ยก็คือคนอ้วนๆ
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอรู้มาว่าเอ๊ะคนผอมก็เป็นระดับคอเลสเตอรอลที่สูงได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วผลของจากการทานอาหารผมก็คิดว่าอีกว่ามันน่าจะสำคัญสัมพันธ์กันถึงถึงโรคนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเราควรจะทานอะไรดีครับ
จริงๆก็อย่างที่เกิดเคยเราเคยกล่าวกันมาหลายตอนแล้ว ถ้าท่านผู้ชมจำได้เชฟเซนจำได้นะคะ
ครับผม
ในไขมันที่มีไม่ดี แอล ดี แอล คอเลสเตอรอล จะอยู่ในพวกกลุ่มไขมันอิ่มตัวทั้งหมดของทอดของมันกะทินะคะ
ครับผม
หนังเป็ดหนังไก่ ไข่แดง ไข่แดงเนี่ยท่านผู้ชมและเชฟเซนเราสามารถทานได้แต่อย่าเกิน
อืม
สาม ฟองต่อสัปดาห์นะคะ
อืม
กุ้งปูปลาหมึก หอยนางรมแล้วก็เครื่องในสัตว์ อันนี้เป็นกลุ่มที่จะมีคอเลสเตอรอลไม่ดี
อืม
ส่วนน้ำมันเนี่ยน้ำมันพืชเนี่ยนะคะ เราบอกว่าน้ำมันพืชทานได้ แต่ยกเว้นพวกกลุ่มน้ำมันมะพร้าว พวกนั้นจะมีไขมันอิ่มตัวสูงมาก
อืม
ซึ่งไม่ดีกับสุขภาพคุณจะต้องเลี่ยงไปค่ะ
นี่ควรจะเลี่ยงครับผม
ส่วนไขมันตัวดีหมอเสริมไว้นิดนึงก็น้ำมันปลาอย่างที่เรากล่าวไปตอนต้นแล้ว
ครับผม
แล้วก็แนะนำให้ทานพวกน้ำมันพืชที่มีส่วนผสมของ linoleic acid หรือกรดไลโนเลอิกนะคะ จะอยู่ในพวกน้ำมันพืชที่ทำจากพวกเมล็ดธัญพืชทั้งหลาย ถั่วเหลือง หรือว่าเมล็ดทานตะวัน กลุ่มนี้จะทำให้การดูดซึมคอเลสเตอรอลนี่น้อยลงค่ะ
อืมแล้วส่วนอาหารที่จะช่วยลดระดับของคอเลสเตอรอลนี่มีมีบ้างไหมครับ
ก็จะมีค่ะ
อาหารทั่วไป
ก็จะมีผัก จริงๆแล้วหลายคนงงนะคะ
อืม
ผักและผลไม้ การที่เรากินอาหารที่มีกากใยเยอะๆเนี่ยจะลดการดูดซึมของคอเลสเตอรอลลง
อืม
นะคะแล้วก็น้ำมันที่เมื่อกี้หมอกล่าวไปแล้วว่าถ้าเราจะต้องใช้น้ำมันเนี่ยให้ใช้น้ำมันกลุ่มที่มีกรดไลโนเลอิกจะทำให้การดูดซึมคอเลสเตอรอลน้อยลงก็จะช่วยได้ในสองอย่าง
อืม ครับผม
ค่ะ
คุณหมอแล้วเรื่องของการทานยาหรือทานวิตามินเนี่ยเพื่อลดระดับของคอเลสเตอรอลเนี่ยมีผลดีผลเสียกับร่างกายเรายังไงครับ
จริงๆนะคะในฐานะหมอหมอว่าหมอทุกคนในในโลกเนี่ยอยากให้คนไข้เนี่ยใช้ธรรมชาติก่อน
อืม
นะคะคือคุมอาหารนะคะเราอยากให้ลดน้ำหนักถ้าน้ำหนักเกินอยู่
ครับผม
ออกกำลังกายใช่ไหมคะลดบุหรี่ก็มาลงตรงนี้แต่ถ้าจำเป็นคุมสิ่งเหล่านั้นไม่ได้นะคะท่านผู้ชมแล้วก็เชฟเซนเราอาจจะต้องใช้ยาแต่ยานั้นเนี่ยมันจะมีผลเสียอยู่สองอย่าง
ออกกำลังกาย ใช่
ถึงจะไม่เยอะแต่มีโอกาสเจอได้ ข้อที่หนึ่งตับอักเสบ
อืม
นะคะข้อที่สองภาวะเขาเรียกว่าภาวะกล้ามเนื้อสลายจะมีปวดเมื่อยตัวเพราะฉะนั้นถ้าจำเป็นต้องทานยาเนี่ยหมออยากขอร้องให้ท่านผู้ชมเนี่ยทานยาในใต้การดูแลของแพทย์นะคะอย่าไปทานมีคนไข้ของหมอหลายคนนะคะซื้อยาทานเองค่ะซึ่งบ้านเราก็สามารถจะซื้อยาได้ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ถูกเพราะมันจะมีจุดที่จะต้องดูแลค่ะ
อืม ซื้อเองทานเอง ครับผม อืม ครับ อันนี้ก็คงจะต้องระวังนะครับสำหรับ ผู้ที่อยากจะหลีกเลี่ยงแล้วก็ป้องกันนะครับตัวเองจากเรื่องของคอเลสเตอรอลนะครับนำข้อมูลดีๆที่คุณหมอได้บอกนะครับไปปฏิบัตินะครับ ส่วนผมก็จะมีเมนูดีๆเหมือนกันในเรื่องของสุขภาพนะครับมาแนะนำคุณผู้ชม แต่ว่าก่อนจะไปลงมือปรุงอาหารสะบัดตะหลิวอะไรก็แล้วแต่ แต่ต้องไปซื้อของกันครับ เดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปซื้อของนะครับ วันนี้ขอบคุณหมอแป๊ดมากนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะสวัสดีค่ะ
ที่แวะมาให้ข้อมูลดีๆ สม่ำเสมอนะครับ ทุกๆวันอาทิตย์แบบนี้ แต่ช่วงหน้านะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตกันดีกว่า ไปซื้อของนะครับในช่วงหาของเข้าครัวครับ